มาบิดสกุชชี่กัน ที่เรามีเลย
เอาแหละรู้สึกว่าเปิดไฟช้างจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาแบบว่ารับบริจาคอาหารตรงใจกลางเมือง
โอ้ย
Brookhaven ดีกว่านะมาดูกันว่าจะมีผู้ใจบุญมาให้อาหารหรือเปล่านะเราก็ทำการแบบว่าแปะป้ายคอปไว้ตรงนี้นะแล้วก็พิมพ์ว่าขออาหารแบบนี้โอ้โหตรงตัวขนาดนี้ต้องให้บ้างแหละรู้สึกว่าข้างๆตรงนั้นน่ะตัวอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวนะ ข้างๆเรานั้นตัวอะไรนะ
อย่างแรก
ว่าเรามีคู่แข่งแล้วเฮ้ยจะมาแบบน่ารักสู้ช้างสามตัวได้ไงใช่ไหมเพื่อนยืนรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาให้อาหารเรา
กี้ คลุ คุกกี้
มาแล้วมาแล้วน้องทีวีผู้หญิงน่ารักแต่ว่าก็แต่งเป็น TV Woman ที่น่ารักจริงๆนะดูซิว่าเขาจะให้อาหารเราหรือเปล่ามาลุ้นกันเฮ้ยเราให้กล้วยจ้านี่เราให้กล้วยเรากินแล้วนี่รู้สึกว่าตอนนี้ก็มีคนมาให้อาหารเราเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นแมวนะแมวก็มาให้อาหารช้างให้เป็นไก่น่ะไก่สามจานนี่เป็นไงโหก็ตอนนี้เราก็เริ่มเบื่อกล้วยแล้วกินไก่เลยกินไก่เป็นอาหารไปเลยพอให้อาหารเราเป็นกล้วยแล้วใช่ไหมนี่ไงเราก็ตอบแทนเขาโดยการให้เขาขี่หลังเรามาจะบอกว่าชอบหน้าตา
อย่างที่สองเป็น พ่อกับแม่พ่อกับแม่นะ นี่นะอันนี้อย่างหนึ่ง
TV Woman มากเลยอะ น่ารักอะนี่มัน baby TV Woman หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าชอบท่าเดินช้างมากนะเป็นไงเดินแบบว่าก้นบิดเลยเดี๋ยวช้างจะพาเล่นน้ำนะจ๊ะนี่ช้างพาเล่นน้ำพอช้างลงไปในน้ำคือแบบว่าน่ารักมากอะเดี๋ยวช้างพาขึ้นมานะจ๊ะ
ต่อไปก็จะเป็นขนมปัง
พาขึ้นมาด้วยแล้วก็ช้างพาเล่นสไลเดอร์จ้า
ขนมปัง
ช้างลงไปในน้ำอะแต่ว่าท่าว่ายน้ำก็จะแปลกๆหน่อยนะช้างพาเล่น springboard จ้ามาโอ้โห เดี๋ยวช้างจะพาไปส่งที่นะ
ต่อไปก็จะเป็นช็อกโกแลต
นี่คิดว่าน้องทีวีผู้หญิง woman เนี่ยน่าจะแบบว่าอยากลงแล้วแหละเดี๋ยวเราทำเป็นแบบว่าเป็นช้างพ่นน้ำดีกว่านะเพื่อนเพื่อนเพื่อนรออยู่ตรงนี้ก่อนนะรอบริจาคอาหารก่อนนะเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราจะไปทำให้ช้างพ่นน้ำได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าช้างพ่นน้ำทำยังไงก็ทำเหมือนตอนที่เราทำปืนฉีดน้ำแหละทุกคนนี่โอเคจัดไปนี่ไงมันก็จะมีเหมือนกับว่าช้างพ่นน้ำแล้วแบบนี้
ทุกคน นี่เราก็มี คุกกี้นะ ช็อกโกแล ต ต่อไปก็จะเป็นเค้ก
เดี๋ยวอาบน้ำให้เพื่อนก่อนนะอาบน้ำให้เพื่อนช้างเรานี่ไง พอมองจากมุมนี้คือจะบอกว่าช้างมายืนเรียงกันแบบเนี้ยคือน่ารักมากทุกคน
ต่อไปก็จะเป็น
คนนี้บอกว่า Hello elephant today ช้างหลายเป๋
ขนมปังราดช็อกโกแลต
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคือเอาอะไรเนี่ยเอาเตาปิ้งออกมาเลยเหรอคะแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวนะคือตอนนี้จะเผาช้างเหรอจ๊ะเอาเตามาไว้ขนาดนี้เนี่ย
บ๊ายบายค่ะ